สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขณะนี้ก็ในยามเช้านะคะ อันนี้เรามาดูนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกลมแรงมากค่ะ อันนี้รอยฝนนะคะ เนี่ยค่ะ ทิ้งร่องรอยให้เราได้เห็นนะคะ สวัสดีค่ะย่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยลมแรงค่ะย่า นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้เห็น อ่า เรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่าหมอกนะคะ หรือมันเป็น เขาเรียกว่าไอน้ำที่ระเหยจากหินนะคะ ก็เลยดูคล้ายๆหมอก เนี่ยค่ะ เพราะว่าความร้อนกับความเย็นมาปะทะกันก็จะมีไอขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถดูได้นะคะ นะคะตื่นเช้ามาก็เห็นพี่น้องยูทูบเบอร์ไลฟ์สดกันนะคะ ได้ส่งภาพบรรยากาศสวยๆไปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปจีบสาวฝรั่งที่เกาะพะงันเนาะ
พี่เป้สวัสดีค่ะ
เพราะว่าพี่เป้จะกลับนะเนี่ยสิ้นเดือน
อ๋อ
พี่เป้อยู่ไหนคะขอโทษ
จะไป ค่ะ
พี่เป้อยู่ไหนคะ
อยู่ใกล้ๆบ้าน
อยู่ใกล้
หมอหนุ่มอ่ะ
บ้านผมนี่แหละเผลอๆเดี๋ยวนั่งรถพี่เป้ก็เสียค่าน้ำมันเนาะ
จริงอ่ะ
ฮะ
โอ้ยพี่
ได้
พี่เป้อย่าให้ไปด้วยนะ
บ้านแฟน
อย่าให้ไปด้วย
บ้านแฟนพี่เป้อยู่ใกล้ๆบ้านหมอ
พี่เป้เอารถกระบะ
เห
หนุ่มอ่ะ
ไปใช่ไหม
รอ อืม
ไม่ได้
เนี่ยพี่เป้บอกว่าตั้งแต่มาอยู่กกอกเพิ่งซื้อ
ไอ้โ
เพิ่งซื้อกินเองนะเนี่ย
อย่า
นี่ช่องใหญ่นะเนี่ยตั้งสี่แสนซับแล้วนะเนี่ย สี่แสนกว่าซับแล้วน่ะกินแล้วพี่ขอบคุณมากค่ะ
ไปบ้ากินด้วยกัน นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะพี่เป้ชวนไปกินด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่เป้จะไงกลับไงบอกผมด้วยเนาะ เผลอๆผมจะนั่งชอบนั่งหลังกระบะเล่น
ไปเดี๋ยวไปเพราะว่าสิ้นเดือนอ่ะลูกชายปิดเทอมอ่ะไปแล้วไปหาย่า
อ่า
อืม
เขาไง
อ๋อ
ไปหาย่า
เนี่ยค่ะ เรามาดู
เป็นปีแล้วนะไม่ได้เจอกันอ่ะตั้งแต่โควิดแรก
ช่องใหญ่นะคะ
จนโควิดสองเลยเนี่ย
อืม
ใช่
อืม
ต้องไปนะคะ
ครับถ้ากลับไงบอกผมด้วยเด้ออย่าลืมเนาะเพราะที่เดียวผมก็ต้องไปเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ใช่
ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่เป้
ครับขอบคุณพี่เป้ครับ ได้คลิปพี่เป้หนึ่งคลิปแล้วเนาะ
อันอันนี้ซื้ออันนี้ฟรี
นะเป้
<laughs>
พี่หนุ่มลงชื่อพี่เป้ยัง เอาพี่เป้นะ
เนี่ยค่ะ พี่เป้ก็มารับน้ำมะพร้าวไปแล้วนะคะ
ลงแล้วลงแล้วเขาลงแล้ว
ลงแล้วนะ เป้ลงแล้ว
ค่ะ วันนี้ก็มีของป่ามาขายนะคะ แม่ค้าตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ อันนี้เห็ดอะไรนะ
กระด้างค่ะ
เห็ดกระด้างเหรอคะ อืม อันนี้แม่ค้านะคะ ที่เขามาขายวันนี้ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ อันอันนี้พร้อมทานเลยเนาะ
อันนี้พร้อมทานแล้วหมดแล้วค่ะ
อื
อันนี้ตอนเราต้องไปทอดไปนั่นก่อน
ม นี่นะคะ เนี่ยปลากรอบอร่อยค่ะ ตากแห้งนะคะ พอได้ซื้อไปทานแล้วอร่อยมาก อันนี้เห็ดกระด้างนี่ทำการหั่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้ว หากินยากนะคะ เห็ดกระด้าง ปีละครั้งใช่ไหมพี่
ค่ะไม่ค่อยมี
อืม มันคล้ายๆเห็ดขอนเนาะ แต่เห็ดขอนมันไม่เหนียวเท่าเห็ดกระด้างเนาะ
ค่ะ จ้ะ หาซื้อยาก
หาซื้อยากใช่ไหมพี่
ซื้อมา ซอยก็หายาก
อืม
ค่ะ
มันอันอ่อนๆนะใช่ไหมพี่
มันอันแก่นะคะ มันเป็นอันแก่แล้วเราไปตากแห้ง
อืม อืม
ตากแห้งมันแห้งมันแห้งปั๊บแล้ว
เนี่ยค่ะ
เอาไปแช่น้ำมันอ่อนแล้วเอามาซอยค่ะ
อ๋อ เนี่ย นี่นะคะ เนี่ย หากินยากนะคะ ของป่าพวกนี้ค่ะ จะได้กินปีละครั้งนะคะ มาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เองเนาะพี่เนาะ
ค่ะมามาทุกวันมัน
อ่า
มันมาไกลมันเปลืองน้ำมัน <laughs> แล้วก็น้ำมันยิ่งแพงทุกวันนี้
เนาะ ใช่ แล้วของป่าไปหาไปเอาที่ไหนพี่มีแม่ค้ามาส่งให้ใช่ไหม
ก็ต้องสั่งเขาเอามาให้ค่ะ
อื
ให้เขาหามาให้เรา
มแต่ตอนนี้จักจั่นไม่มีใช่ไหมคะพี่
ก็วันนี้มีอยู่แต่มันมันตายเร็วเรารักษาไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยไม่เอามาขาย <laughs> กลัวกลัวลูกค้าว่าเอา
ใช่ไหมกลัวมีกลิ่นใช่ไหมพี่
เอาไปทอดกิน
อืม นี่นะคะ ก็อยากกลับบ้านจังเลยเห็นน่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ใครมาที่กกอกแวะมาซื้ออาหารป่าได้นะคะ กับร้านพี่ เขาอยู่ติดกับร้านหมอหนุ่มนะคะ ชื่อพี่
พี่จุ๋มค่ะ
พี่จุ๋มนะคะ พี่จุ๋มนี่จะขายของป่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วปลานี่ซื้อไปแล้วก็อร่อยมากเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เห็ดพวกปลาพวกนี้ส่งได้นะคะพวกปลาแห้งนี่ส่งได้
อ๋อ ส่งได้ อันนี้ชาวบ้านเขาทำเองใช่ไหมพี่
ค่ะทำเองค่ะ
เนี่ย
ชาวบ้านเป็นคนทำยี่สิบบาทจ้ะ
ถ้าถ้าอย่างนี้วงเท่าไหร่นี่ค่ะ โอ้ยี่สิบบาทไม่แพง เขาเรียกปลาอะไรคะพี่เนี่ย
ปลาหางแดงค่ะปลาขาวหางแดง
อ๋อ ปลาขาวหางแดง อืม นี่ก็เหมือนกันเนาะ
เขาหายหน้าหายตาไปพี่สวัสดีครับ
นี่นะคะ อ๋อ
เอาอะไรมาขายเนาะวันนี้
<laughs> ปลาค่ะ
ค่ะ
อ๋อมีปลาแห้งนะครับเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มีปลาแห้งแล้วก็มี
มีเห็ด
สวัสดีค่ะ